อมน้
กูว่ากูไปทางอื่นดีกว่า ถ้ามึงอีใดพันหนาวใส่กูก็จะตบปากนะคะ
ไอ้เหี้ยอิ่มน้ำพอดี
ยังไม่เริ่มเลย
กูอิ่มน้ำแล้ว
สวัสดีค่ะ เฮ้
แจ๊ดเปิดเลย
เปิดเลย เปิดใช่ไหมอย่างเงี้ย
ใช่
เปิดแล้วเปิด
แจ๊ดจัดการ
โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำคลิปห้ามขำ โดยที่ challenge ของเราเนี่ย ไม่ใช่ง่าย ๆนะคะ โดยที่เราจะอมน้ำแล้วใครขำก็คือพูดน้ำใส่น้ำเตย <laughs> ไม่ใช่
พูดน้ำใจ
โอเค ใครวันนี้พวกเราสามคนจะโดนไปกี่รอบ วันนี้พวกเราสามคนจะโดน
ผมหล่อไหมนี่ ผมทำขนาดนี้แล้วผมเท่ไหมนี่ครับ
เรามีบทลงโทษ
บทลงโทษยังไงอะ
อันนี้ไง
โอ้ หมายถึงใคร
ไม่ใช่เอาแป้งมาทาหน้าหรอ
ใครที่ขำเยอะที่สุดต้องได้กิน
ใช่
ทำไมไม่เอาแป้งทาหน้าแล้วเดินทั่วมหาลัย
ด้วย ทั้งอม
ทั้งอมแล้วก็ทั้งแป้ง
ทั้งอมแล้วก็โดนแป้งโดนแล้วก็เดินทั่วมหาลัย
Oh my god Wow
อ่ะ1 2 3จริงจัง
A few moments later.
โอ้สวยเลยเพื่อนเอาลองดู เอาลงหมาล่าไม่ได้เฮ้ยโอ้ไอโฟนรสหมาล่าเพิ่งเคยเจอ โอ้ยมาก่อนไอโฟน15 รุ่น Limited Edition โอเควะเขาว่าแตงโมร้านนี้ฉ่ำมาอู้เน่าเออฉ่ำเออทุเรียนร้านเนี้ยถูกมากเลยเธอ ลูกหนึ่งก็แค่200หยวนแค่นั้นแหละ คือออกยากแต่นะเว้ย
มึงก็ใจเย็นเพื่อน
มาลองชิมกันดูนะครับรสชาติใช้ได้เลยโอ้ยี่ห้อนี้ดีนะครับ แถมท็อปปิ้งด้วย
แซ่บค่ะอาหารไม่ได้เดี๋ยวนี้
แตกหมดเลย
เอ้ยนี่กระทะเชฟรอดของเราเป็นไงโอ้โหดูดีเลยใช่ไหมครับ แม่เอาเขี่ยเยอะไปหน่อยดูดออกอ่ะดูดว้าย
วันนี้ผัดเผ็ดไก่นะครับ
เขาว่าไก่เนี่ยไก่เป็นยอดไก่
เฮ้ย
คือวันนี้ฉันลองสั่งอันนี้มากินดูค่ะเนี่ยเป็นขนมหวานนะคะเนี่ยมีกะทิแล้วก็เนี่ยมีมันนะคะอร่อยมากเลยล่ะค่ะฉันอยากจะแนะนำให้คุณลองหาผ้ามาเช็ดก่อนนะ
เย่ทำบะหมี่ให้ดูอ่ะโอ้โหเฟียวเลยเอ้าเฮ้ยเฮ้ยไม่ลงเฮ้ย
ลาดนั่งเอาเก้าอี้หายเก้าอี้หาย
ก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปร้านนี้อร่อยมากจริง ๆ นะครับ ผมบอกเลยว่า
เดี๋ยวเฮียเราเนี่ยโอ้โหร้านอย่างห่วยแดกแล้วดวงไม่ดีเวทแม่งเอ้ย
ชนะแล้วคือเลย
A few moments later.
มา
รอบที่สอง
ยกสอง
เป็นบะหมี่แต่ไม่ยอมให้ใครกินง่ายๆระเบิดตัว
มีลิงชักว่าวโชว์บนต้นมะพร้าวจบข่าวข่าวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮียถึงข้าจะเป็นเพียงบะหมี่แต่ข้าก็พร้อมที่จะ
พูดอะไรวะเฮ้ย
ระเบิด
เฮ้ยโอ้ยร้อนเฮ้ยเตะเป็นละงี้แน่เชิบ
อะไรดารารับนะนี่เราเตะแรงไหมเพื่อนเอ้ยโอ้โหมึงนี่เมสซี่เลยนะไอเด็กเฮียโอ้โหนี่ป้าหมาแม่งผัดอร่อยแท้วะเฮ้ย
บอกแล้วว่าร้านเนี่ยอร่อยเฮ้ยร้านนี้มาแถมตีนด้วยเหรอวะเพื่อน
เออไม่นะปกติมาไม่เคยแถมลูกเจ้าของร้านเสียงดังนะเว้ย
เฮ้ยเอ้าโอ้โหไอเด็กเฮียแม่งด่าไม่ได้เลยพอดีพี่พูดไม่ค่อยเข้าหูอะพี่
โอ้ยแซ่บเว้ยเดี๋ยวตักน้ำก่อนแป๊บนึง
โอเคฝากด้วยฝากเก็บด้วยฝากโอ้ยแป้งมันเปียกก่อนแป้งมาตากไม่ต้องแล้วแม่เก็บเถอะโอ้โหพาไปอาบน้ำด้วยแป้งร้านเราเนี่ยเหนียวนุ่มเดี๋ยวพี่จะไม่เชื่อเดี๋ยวหนูจะแปะให้เองกับมือ
โอเคกูเชื่อเหนียวนะ
จากนั้นไก่ตัวนั้นก็โดนไปไก่ต้ม
นิ่มจนนุ่มดู
ไก่ต้ม
บอกแล้วว่านี่คือระดับมิชลิน
โอ้ย
มิชลินลงพื้นไป
หน่อยเอาหายไปไหนวะวันนี้วัน
กูได้เก้าอี้ละ
เอาเราตักเต็มที่ แต่เก้าอี้กูหาย
วัดไหนดีลูก รู้ว่าสายเกะกะแต่กูอยากจะเดิน
กูไม่เท่ไม่มีสาเหตุไม่มีประโยชน์แล้วก็แตกไปเรียบร้อย
ใส่ซอสให้เยอะๆอย่างนี้ค่ะเพื่อความกลมกล่อมอันนี้เยอะเยอะไปเยอะไป
รอบสองมีน้ำเตยตายคนเดียว
น้ำเตยก็โดนไปกี่แต้ม
รอบสองเราจบไปแล้วน้ำเตยติดลบ1น้ำอิงก็ติดลบ1เหลือแจ๊สยังไม่ติดลบเลย มาดูรอบสามรอบตัดสิน
A few moments later.
อ่ะ
ป่าปุงวงปุงป่าปุงวงป่าปุงวงปุงป่าปุงวงใส่ใส่รอมติละโบสรองระวังครั้งเปจรูบาดเข้าขนองทั้งติง
Andrean, goyang sama.
พอ รอบที่สามน้ำเตยก็ยังแพ้อยู่ดี
ดอก น้ำเตยก็ได้เป็นคนทาแป้งเดิน อ้อมคณะวิทย์คอม
เอ๊
A few minutes later.
เร็ว
คนแพ้มาอยู่ตรงกลางตอนนี้
คนไหนต้องโดนแต่งหน้า
ใช่แป้งอยู่ แจ๊ดค่ะ ก่อนอื่นเราต้องให้น้ำเตยกินอ๋อให้เตยทาแป้งก่อนค่อยกิน
แต่ง
อย่าใส่
นะอันนี้
เอามือน้ำเตยทาแป้ง ทำไม เอาแบบโบกเลยนะหนึ่ง
ทำหน้าท่าน
โอ้มันจ้าซะเหลือเกิน
ขบีบหน้าอย่างนี้ แบบหลับตาแบบเปียกๆเนี่ย เออแล้วก็ท่าเออ
โอ้โห
โอ้ยมันขาวทั่วหน้าไปเลยอะเตย
เอกจัดการดิ เอกจะเห็นหน้าเราจะเซ็นเซอร์หน้าเอกไว้
ไม่ครับ
ไม่ให้มันเห็นแค่มือก็พอ
หมื่นซับนะเปลี่ยนเป็นหมื่นซับเลย
ใช่หมื่นซับ
มาถึงว่ะ
แล้วก็ทา
ถ้าเป็นแบบนี้อ่ะกูจะทาให้ดู
มึงจะเห็นหน้าเฮ้ยเดี๋ยวเราเซ็นเซอร์ให้มาแค่มือก็พอ
ไม่ จุบลิปให้มันขาวให้หมด ทาแค่ปากเออ
ไม่อยากทำเพื่ออะไรเนี่ย
เออมันทาออกปากแล้วนะ
ทำไมหัวใจก็ต้องออกปาก เห็นไหมน่ารักยัง
เสร็จแล้วนะคะทุกคน
ต่อไปก็กินอมนะคะจับ อม
สองสาม
อมอมเข้าไป
หนึ่งสองฮึบ
เราจะตัดภาพไปตอนเดินทั่วมหาลัยเลยนะคะ
บ๊ายบาย
You serious?
อุ๋ย จะไปไหนคะ
เดินทัวร์มหาลัยนะคะเอ้ยไม่เอาทัวร์มหาลัยดีกว่า
แล้วก็ไปทักทายคนสามคน
เอาสักสามคนขอจับมือก็ได้
ไปขอจับมือแล้วก็ถามว่าหนูสวยไหม
ใช่สามคนนะ
ได้
แล้วก็เป็นคนที่ไม่รู้จัก
ใช่ เอาไม่ใช่คนในห้องเรานะใครก็ได้ เอาเลยอาจารย์ไป เตยยาเตยยา เตยยา ขออนุญาตสักครู่นะคะขอจับมือหน่อยค่ะ เอ้ยหนูสวยไหมคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วเหลืออีกคนนึงค่ะ
ไม่กล้าเข้าไป กลัว
แกกลัวใครอยู่วะ
กลัวเขา
กูว่าคนอื่นน่าจะกลัวมึงอ่ะ อุ้ยมันจะเห็นหน้าฉัน เขาล็อกลืมปะ เขาล็อกแกเข้าไม่ได้
ขอจับมือหน่อยค่ะ หนูสวยไหม ขอบคุณ อุ้ยมันโดนบทลงโทษนิดหน่อย
น้ำเตย
ว่าจะได้ น้ำเตยนู่นน้ำเตยนู่น
น้ำเตย
ไอ้
เจอคนเสื้อขาวคนเสื้อขาว
แล้วทำไมต้องเป็นคนเสื้อขาว แล้วเหลืออีกคนนึงนะคะ
กูอายว่ะแม่ง
อายเหมือนกันนั่นแหละ จะจำไปตลอดชีวิตเลย ขอจับมือหน่อยได้ไหมคะ หนูสวยไหมคะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปิดเถอะ
มา
บทลงโทษของเราจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะเย้